กินนมแล้วหิวนมหรือยัง เด็กอ้วน <coughs> มาแล้วครับทุกคน หิวนมแล้ว เด็กอ้วนของเรา เป๋าตุงเด็กอ้วน กินนมแล้วหิวนมหรือยัง เด็กอ้วน <coughs> มาแล้วครับทุกคน หิวนมแล้ว เด็กอ้วนของเรา เป๋าตุงเด็กอ้วน กินก่อนใครเลยเนี่ยจะไม่อ้วนได้ไงเนี่ยกินหัวนมเลย เป๋าตุงพี่เป๋าตุงสุดหล่อพี่เป๋าตุงเด็กอ้วน เด็กอ้วนประจำบ้านนะครับพี่เป๋าตุงของเรา กินไปลูก ไอ้ตัวอื่นมันไปไหนวะหลานแฝดไปไหนวะน้องเพชรน้องพลอย มากินนมแล้ว มากินนมลุงเป๋าตุงแล้ว ชงนมให้ใหม่ๆเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วแปดโมง เมื่อคืนไม่ออกมากันเลยนอนกันดี นอนเหมือนคนเลย นอนกลางคืนเหมือนคนเลย เมื่อคืนเนี่ย ปกติจะออกมากัน เมื่อคืนไม่ออก ตื่นตอนเช้ากัน เห็นเล่นกันอยู่เมื่อกี้ แล้วมากินนมแล้ว ป้ามีตัง ป้ามีตังมันอยู่ไหนวะป้ามีตัง พ่อมีทองน้องถุงเงิน กับหลานแฝดมันอยู่ไหนวะ มากินนมแล้ว มากินนมกับลุงเป๋าตุงแล้วหรอจะกินหมดคนเดียวนะเนี่ยจะหมดหลุมแล้ว กินหัวนมเลยกินก่อนใครเพื่อนชงใหม่ๆ ชงใหม่ๆนมก็จะเข้มข้น กินหลังเพื่อนนมก็ลงตกตะกอน มาเร็วมาแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย พี่วันจะกินหมดคนเดียวแล้วมั้งเนี่ยวัน เป๋าตุง เป๋าตุงกินนมเก่งครับ ตัวนี้เด็กอ้วนฉายาเลยเด็กอ้วน ชอบกินกินเยอะกินเก่ง ตอนเด็กกินโอ้โหคางจุ่มนมเลยนะ เงยหัวขึ้นมาเนี่ยนมเต็มคางเลย ดูเขากิน ดูเขากิน จะหมดหลุมแล้วมั้งเนี่ย ไม่อิ่มง่ายกี่นาทีแล้วจะสามนาทีแล้ว จะสามนาทีแล นะครับทุกคน นมต้องชงให้ตลอดครับ ชงทุกวันวันละสองรอบ เช้า เย็น บางครั้งก็อาจจะเป็นดึก รอบดึก จะดูอาการเขาว่าจะหิวกันไหม มีผลไม้ มีผักให้กิน ถ้าเกิดเขาหิวนมเนี่ยเขาจะไม่แตะผลไม้ กินเยอะๆลูก เป็นนมของซูก้า ชูการ์ไกลเดอร์โดยเฉพาะนะครับ จะไม่ใช่นมวัว ไม่ใช่นมคน ต้องสั่งนะครับ สั่งมาทุกเดือน สั่งทุกเดือนเลย เพราะนมอย่างอื่น นมคน นมวัว กินแล้วท้องจะอืด อ้าว อิ่มละ อิ่มละ ไปละ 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 หมาน้อยเอ้ย ลูกหมา